สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุหม่องสุบ่อน กำลังย่างมาหม้องเฮือนบุญจ้ามื้อนี้พากันมาห่อข้าวต้มขนม มื้ออื่นเป็นมื้อแจกข้าววันเสาร์ ตอนนี้เหมียวเห็นคนกรุงเทพจ้าพี่น้องเสือสีฟ้า
เขาบ่ลงหาแล้ว
งวดแรกก็เลยงวดกูว่าจะขุดเงินกูนี่
เอ้ยสบายดี
สบายดี
เอาสบายดีไหมพี่น้อง ซี่ทั้งหลาย
เอซีข้างหลัง
กูบ่ได้เจอเขา
หนาคือกันเนาะสองคนนี่
อายกับน้อง
เองเป็นน้องสุดท้อง
เออน้องที่ทอด
เออ
ที่แพ้เขาหาเขาก็หาแต่กูบ่หาให้
บ่กล้าเสี่ยง
ตะกี้นั้นได้อยู่เบอร์ว่าน้องนั่นเดี๋ยวนี้นะมันเจ้าเปลี่ยนไปแล้วก็เลยบ่ได้ได้เบอร์
โอนมาก่อนเสี่ยงจะได้
เว่าพื้นหยังกัน
โอ้ยบ่เห็นกล้องสบายดี
เจ้าปัญญา
สิห่อขนมมึงห่อข้าวต้มมันเนี่ย
บักแม็กมันได้เป็นหมูก็บักอันนั้นก็เอาตีลูกอ่านยังบอก
คน
มันก็ไปได้แต่
กูเชียงนี่
มันก็เบอร์เด็กน้อยเนาะว่ามัน
ถอกนอกบนลูก
คันบ่
ป้าอีนี่จะแม่นมึงขี่ของขี่คุยเนาะ
ย่างเลย
แต่
ว่าเฮ็ดบ่เป็น
ขี่องค์ขี่คุยเนาะ
คนแล้วเป็นอยู่
ได้ข่าวได้ข่าวหางมีนี่ขี่องค์ขี่คุยอีหลีเนาะ
โอ้ยกูบ่เห็นมึงมา
ไปขูดไปขูด
มึงมาตอน คือมาจุมาเสียงกูจะมึงมานะ
ได้ดีมีโชคดีขี่องค์ขี่คุยบ่วัดดอกวัดดีเลยเอ้ย
ซ่องนางหยังว่านางเหมียวหยังเหมียวทอง
สามปีแล้ว
โอ้ย
เอาเป็นทองนอกบนลูกอีกเดี๋ยวผ่าตัดมันได้ตัดทิ้งครั้งหนึ่งให้มอหรือครั้งเดียว
พากันเห็ดใบตองเฮียเห็ดขนมบ่
ต้องปรึกษาหมอ
ขนมมก
อ๋อ
กูก็ญาตินะกูเลยตัวเมียกู
ยังบ่ทันไปปั่น
อืม
ตอนตอนตอนจิตายโอ้
ผู้นี้ก็คือภรรยาของอันเท้าแซวมาจากไซกับปักเซ่แล้วเนาะเราเนาะ
มาแต่ผู้เละ
สารวัตร
สารวัตร
ผู้เละเมืองนครเพ็ง
เออ
บางเนี่ยเมื่อเอาไปแต่งบ้านเพ่งบ่เมืองเพ่งบ่
บ่บ้านคอนทราย
สาย
บ้านคอนทราย
อืม
เมืองนครเพ่ง
เพ่งแข็งสารวัตร
เออเฮาลืมบ้านคอนทรายเฮาไปตัดใหม่
บ้านคอนทราย
ตัดไม้ก็อีว่าง
เมืองคอนเพ็งแขวงสารวัตรบ่เฮ้ยเออ
แล้วกูยังได้ลูกนะบ้านนั้นแล้วเออบ้านนั้นแหละเขาเจ้าอยากได้ลูกเอาเบอร์มา
เจ้เอ้ยเจ้เจ้าเล่นได้จังหน่อยเด้อน้องชายคอยก็อยากได้คือกัน
อันนี้มาจากแขวงหยังก่อนนะ
อันนี้มาจากอันอัตตปือผู้เด้อพี่น้องเด้อไปอยู่ใกล้ๆ
ไปแห้งอยู่ใกล้อัตตปือ
น้องเมียก็อยากได้คือกันคอยได้รับปากเจ้าก่อนแล้วคอย
เอออัตตปือ
มันจะคือมาไกลๆว่าอยู่
เดี๋ยว แม่มีแต่คนมาไกล
อยู่ใกล้ๆสักคนนี้นะอยู่น้ำโมง
น้องชายเมียก็อยากได้
มาอยู่ไกลแท้
โอ้ยเขามาอยู่ใกล้กูสาวเธอมันหลาย
โอ้ยมาโลดสิชัวกิโลบ้านหอยปังเป็นอะไร
ๆเฮ้ยกูเห็นกูเห็นในคอมึงเฮ้ย กูเห็นในคอมึง จักบาทนี่
ห้าบาท
เออ
หกหมื่นให้น้องเมีย
อันนี้ให้ห้าหมื่น
อันนี้ห้าหมื่น
ห้าหมื่นหา
ห้าหมื่นห้า
อ้าวเอาตัวนั้นบ่แพงหกหมื่นตัวนั้น
เพิ่นก็บ่มีผัว
โอ้ยพี่กับพี่กันใจเลิฟยูได้มีน้องเลย
แต่บ่มีลูกมีผัวก็เลยว่าให้ห้าหมื่น
ข้างในเนี่ยบอกเขาไปถ่ายได้จ้ะพี่น้องข้างใน
ก่อนเดียว จะลงมาเพิ่มก่อนปี
อะไร
ต่อไปมันจัด
ใช่แล้ว
มีระบาดลง
สามสิบพันแล้ว
จีได้ล่างนั่นแหละ
แสนหนึ่งแสนหนึ่ง
บ้านนั่นแหละ
เตรียมงานจ้ะพี่น้องเตรียมงาน
เสียงปีหนามันดีด้วยเชียวอย่ามาเย็ด
งานบริโยคงานอย่างเติมน้ำมันเดียว
เออ ไองานเติมน้ำมันอยู่เท่าได้เฮ้ยอยู่ลังสิตมังเก่านะ
มันเก่ามาแล้ว
เออ
แม่นเฮ็ดใหม่เด้อโตเด้ออย่าให้พี่ผาเด้อบัด
เจ็ดซ้อนหน่อยตี นี่หมอบอกว่าสามเดือนมันเนี่ยมันมันตกท้องได้นี่
ให้มันน่ะซ้อนเด้อมันผู้ได้ลูกหลาย
เจ้าแล้วเมียเราสิให้มาช้อนน่ะบ่ได้เด้อเดี๋ยวได้แบบมันจะสิมาช้อนผัวข่อยบอกว่าเจ้าเจ้าเจ้าบ่เฮ็ดนั่นน่ะบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
ห่วยคันแน่ได้มันสิได้กูก็สิว่านเอานะ เออ
บักแรกมันก็กูพี่แล้วว่าได้แล้วสิได้เฮ็ดหยัง
คันเราบอกแซวเฮ็ดบ่เป็นน่ะกูสิว่านเขา
ว่าก็เลยกู
โอ้เรื่องเห็นลูกเก่งเลยพี่น้อง เห็นลูกเก่ง
แต่พวกที่นี้มันบอกกันพยาธิตัวนั้นก็ให้จูดแค่นั้นบอกให้จูดมัน
บ่ท้องเราเฮ็ดกับกูกับกูพี่แล้วท้องน้องเมียแล้วก็บ่ท้องตัวอีนี่ก็โว้ยบ่ได้เลย
บอกให้ขอ
กองนั่นท่านได้จู
ก็ได้ลูกบักแก้วเท่านั้นแล้ว
คุณ
ดังไพ่
เอาไปเอามาเอาไปเอามามึงสิเป็น <laughs> ได้ลูกกับผัวเขาเสย
มึงอุ้มบุญน่ะ
ก็จะมาให้เมียแล้วเลี้ยงคือเก่าแล้วลูกเรา
ใบหาใบใบใบเดียว
เก้าแสน
มาโลกจะบักแก้วไม่เห็นกับกูในตาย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 
มึงได้ลูกสักคนเลย
กูได้ลูกหัวคนเลย
หกคน
เฮ็ดหยัง
กูบ่มีคำถามกับมึงดอกบอกกูบ่อยากได้คือมึง กูบ่อยากเก่งคือมึง เออ ว่ามันบ่มีค่าในนางอันนี้นะ
ล้านหนึ่งเจ็ดแสนห้า
ค่ายกับปุ่นมืออื่นเลนไปเอาอยู่เป็นอุดมไส้
ทาง
เป็นจังไดพี่น้อง พี่ชายพามักพร้าว
เสาเห็ดงัวซะก่อนถ้ามันบ่พอเฮาก็จังสั่งเอานะเฮ้ยเนื้อหมูน่ะ
มันตอนแรกมันบ่มีมีแต่ตอนเช้านี่แหละบ้านเฮาน่ะตอนแรกมันบ่มีดอก
ตอนแรกมัน
เพราะว่ามันนี่
มากกับส่วนน้อย
มากก็ส่วนน้อยยังบ่แรกมันมันวุ่นกันแต่ตอนช่วงเพศนี่
และมีแต่แต่คือมีแต่ว่า ถ้ามันพ่อเลยตอนเช้า ตอนเอาไว้ให้ใส่ผ้าขาวมืออื่นเช้าอันนั้นใส่บาตร
ตอนนี้กำลังเจรจากันเรื่องเตรียมงานมืออื่นเนาะพาเขาพาน้ำ
บอกเขาลูก คั่วคั่วคั่ว แล้วตัวได้สิไว้เห็ดผ้าขาวมือเช้าแล้วเอามา
โอ้ยจาวมันใหญ่นี่ป่ะ
ตัวได้ใช้ผ้าขาวนั่นบัดนี้น้ำแข็งเฮานี่แม่นเฮาบ่ได้เอาแม่นบ่อันบ่ได้เอามาแช่ในเนื้อแนวกินในบ่เพื่อมันเหลือเฮาก็เอาใส่
แล้วมือ เห็ดผ้าขาวตอนเช้าเลย ตัด มือสิบอกสู้เด้อ
ผัดบ่มีตู้เย็นได้ยาย
ให้สู้นะมาเห็ดให้มันแม่
อันปรึกษากันก่อนได้ อันปรึกษาก่อน
หมูนะเขาจะเอาเดี๋ยวบ่ต้องเอาเด้อเป็นโลนะ
ไปโตเอาไปโตกับไปโตกับเฮากับ
เอาเป็นโตโลด บ่เอาเป็นโลนะบ่อันนี้เขาใช้กระดูกกระเดี่ยวผักกินแกงใส่น้ำ
อันนั้นอันออมออมใส่น้ำอันให้ควรเฮ็ดอันนั้นเอา
เราซื้อเป็นโลเนี่ยมันลุกมีหยังดอก
เออ ว่า
อ่าว่ามา
น้ำมันพืชอีกได้ขนาด
นั่นคอยคอยสิว่าเอาอยู่บ้านคอยเด้อมันจนถูกเด้อบ้านคอยน่ะมันสองร้อยสามสิบบ้านเจ้ามันตุกละแสน
เอา
เอากระสำแพงแพงกว่าตัว ไปแห้งแพงกว่า
ถูกแล้วเนาะ
เอาคันแสนหนึ่งอะมันถือกว่าคันสองร้อยซัก
แล้วเนาะ
โอ้ยเธอ
มันแพงกว่าทางบ้านเจ้าน่ะแพงกว่า
บ่แม่น เขาซื้ออยู่ในอันใครไปซื้อมาใครไปซื้อ
ไปถั่วสารกินเลยได้ทาน
ตุกละสามสิบพันเลยน้อยๆนึงตุกใหญ่น่ะตุกอะไร
ปุกละแสน
กระปุกละแสนเนี่ย
ตุกหิวหิวอะไรเออเอาตัวนี้
เอาตัวแสนเราถือกว่า
มาทอดเขียมหมูให้
เลย
หญ้าเจ้าน่ะภาวะนี้บ่หายทอดเด้อว่าซั่นให้มกเอาปลาน่ะ
โอ้ยอยู่ข้าง
จะไปเว้าน้ำเล่าได้แล้วอยู่เฮือนผู้ไหนมาส่งแล้วนะ เว้าหอยากให้อีกเด้เขาก็นั่งตาตาดีๆนึง
สติ๊กแต่ว่าเฮ็ดได้ได้แต่
คันแนวกินหาว่าพ่อนะทอดหมูน่ะแต่มาคุ้งไปให้เขากินน่ะมันไข่ก็มกป่า
เดี๋ยวตอบแล้ว
เดียวกูกูกินน้ำ
เฮ็ดบ่ว่าแต่เฮ็ดมันกินเอาเฮากินน้ำหมด
เอาเดี๋ยวได้เลยนะตอนนี้ตามหมากบ่บ่
นี่เด้นี่นะกูปั้นอีใหญ่กินนี่นี่
เอา
ต้นนี้ไว้เอกระต้มตักกูจะได้ขายอีน้อยกินอยู่คนนี้ได้
แผ่บุญได้บ่แม่น
มาจากต้มตักไปแล้ว
เออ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 
อันพระแพร่
ไปกินข้าว
ให้ซื้อติบข่าวเนาะ
กินกับ
เออข่าวกับเต่านะเออ
อันนี้ก็แม่นป่ะเนี่ย
กินหัดเป็นแบะเลยมันมีปานนั้นแล้วก็อ่านแบะเลย
เอา
น้ำกระพุ่นป่ะเนี่ย
นั่นเราคงไม่แต่ว่า
เออมากินเพื่อนกินกับถุงปลาปลาถุง
ติบข้าวบ่
มันจะยากมันก็มีก็มีอ่านแบะ
มันจะอยู่เพื่อนแต่ก็เลย
โอ้ย สิเฮ็ดน้ำกับปุ่นอยู่บ่เฮ้ยเฮ็ดแต่คันใส่ขนม
บ่เฮ็ดแต่
บ่ได้เฮ็ด
ก็สร้างเฮ็ดเฮ็ดแล้วใครว่าสิถามเอาตั้งแต่
เอาอยู่ว่า เขาปุ่นนะบ่
บ่บ่เอาก็สร้าง
เอาเขาปุ่นนั่น
บ่ไม่
ซื้อให้
ใส่ผ้าขาวแล้วเอาตลาดน้อย
เอาตลาดน้อยเอา
อันนี้เฮ็ดเขาใส่ขนมมก
แม่นจะเอาเขาปุ่นมาเที่ยวคนบ่ต้องเอาดอกเขาว่า
บ่ได้เอากับปุ่น
แห้งแห้งบ่เทิงมันบ่ต้องเว้ากระปุ่นนะแห้งต้องเทิงมันอีกได้ตั้งแต่ซื้อกระปุ่นน่ะเป็น สามพัน สี่พัน เลยจุ่มเฮานะ
เอาใส่แต่ผ้าขาว ให้มันซื่อ
นั่งดีๆนั่งงามๆเด้อจ้า บัดลูกบัดนั่ง
อะไรก็
แล้ว
นมเล็กจะ
มาได้จะเอาเลยเด้ก็อยู่เงินคุณแม่บ่มีค่ะ
บ่ได้คันเอามา
ท่านเอามายังอยู่ทงเงินเจ้าหู
ไหนแม่อยู่ไหน อยู่ในเฮือน แล้วนั่น ไปกิน
ไปหน้าดินั่น
ไปกินเพลินเลยค่ะ กินโซ่ยออกมานั่งกับ
กินเพลว่ะ
ไปกินอยู่ไส
กินเงินอัน ทางเงินฉันเนี่ย
เพิ่นได้แหละ
ต้องไปซื้อใช่
บ่คำ แหละบ่คำ
เราซื้อมือนะ
เฟอ yes
แซ่บได้มือ
แซ่บได้ในเงินเขาตะแหวนนะ
ไปกินน้ำกันเฮ้ยที่เราไปกินน้ำกันได้ไหมเนาะ
จ้า
นั่นดีมีผู้จ่ายเงินให้อยู่ก็ว่าไป
<laughs> เอ๊ะโอ้จ้าแล้วมีคนจ่ายเงินแล้วบ่
ว่ามีคนจ่ายเงินเนาะ
ส่วนหาคนจ่ายเงินเออแม่เงินเต็ม
สั่นได้สิชวนเนาะ
เนาะ
ทองบ่จ่าย
เงิน
เจ๊ครับคุณละวะ
ยินบ่พี่นางแทนที่พี่นางสิเบิ่งน้องเบิ่งนุ่งได้
เงินเต็มเนาะเบิ่งพี่นาง
<laughs>
เงินเต็มทงเนาะเฮ้ยสองหมื่นสามหมื่นเนาะ
ฮักเดี๋ยวปุ๊บใส่
เนาะเลี้ยงเลี้ยงอันเลี้ยงอาแน่
แม่น
อันอ่าเพิ่นมีเงินเดือนกินได้เพิ่นงามเพิ่นมีเงินเดือนเพิ่นก็ให้เพิ่นใช้อยู่
เลี้ยงเลี้ยงอาแน่และค่าเลี้ยงรถนะลากอีหยังเขาเคินอิหยังก็เฮ้ย
ท่านได้ล่างรถครับ
ล้างรถล้างรถเด้
ต้องก็ใส่ในตู้เย็นนั่นมันบ่พอใส่ตู้เย็น
ล่างรถเราแบะเพื่อมากินฮะ
บ่เฮ้ยมือใดเฮ้ย
หรอกมื้ออื่นก็ได้ใส่ผ้าขาว
ยังยังยังพันว่ามือ
อย่าเว้า
มือยังบอก
แก้บายังคันได้ไปอีหยัง
ยังยังอยากให้อยู่เดียวนี้
อ๋อเป็นอะไรเฮ้ย
ซ้ำ
ยังอยากให้ยังอยากให้เจ้าของน้ำมันกระทัน น้ำมันกระทันขูดชี้รถ
แค่ได้มันกู
<laughs> เสียง
ยังอยากให้เจ้าของน้ำมันกระทันขูดชี้รถอยู่เดียวนี้
เองคือการเฮ้ยรถเองขูดเสาเฮือนเองยังอยากให้
ฮะ
<laughs> ขี่รถเขาเฮือน
มันไปขูดเจ้าหวนเนาะอันน่ะ
อ้าอยากให้เดี๋ยวนี้อยากให้จังอยากให้อะไรเลย
อยากให้เจ้าของแห้งคือหยังนี่
อีหยังอีกแล้ว
เสียใจแฮง
ที่มันเฮ้ยนั่นหน่อยนะ
แห้งรถตัวใดไปแห้งโดนเลย
แต่ว่าเขาเจ้าก็ให้เปลี่ยนอยู่ได้เลย
อืม
ให้เปลี่ยนรถนะ
หอหนึ่งเดือนก็ได้เปลี่ยนบ่เฮ้ย
เออ จะเปลี่ยนยังได้ก็ได้เดือนหนึ่งสองเดือนก็
พอดีว่าพี่ชายเพิ่นซื้อรถคันใหม่เนาะแต่ว่ายังพันอันบ่ทันล่างแต่ว่าเจ้าของรถเขาเจ้าก็ใจดีด้วยเนาะ
อืมแม่น
แบบว่า อันนะ แบบว่าอันนั้นนะเฮ้ยเฮ้ยเอ็งจับตัวนี้เฮ้ย <laughs> ขี้เคฟดีนะ
เอาแล
ของปลอม้ของปลอมใช่
ว
แล้วไป
ใส่เอาเหล็มันเลย
เจ๊ ไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเขาจะมาจับคอกันเนาะ
เลี้ยงแล้วเนาะ
ให้เด้ยบ่เฮ้ย
เบิ่งเพิ่นแหงามๆกระต่างกันเฮาเราท้ายกระตาเล่เพิ่นเราท้ายกระเป๋า
เฮ้ย ให้ให้อ้ายแล้วเนาะเนาะเลี้ยงน้องในจักเทื่อนะเฮ้ย
แม่จะมาเล่นกับขาดเหียนจะว่า
กระตากับกระตาขาดขาดพี่น้องเอ้ยก็ให้เพิ่นเพิ่นได้เลี้ยง
โอ้ยเหม็นกระโตเด้พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ขอน้ำหอมหน่อยเด้อ
มึงแน่เฮาเนี่ย ไป
เออในพี่น้อง
เฮาเห็นกระเตะว่าดิ
ขอ เอฟ ซี นำน้ำหอมผู้ได้สิส่งมาให้อ้ายข่อยใส่แน่
เจ๊มาล่าได้หายน้ำหอมแล้วก็ได้
อืม
ได้เนี่ยเจ๊มาล่า
บ่เห็นเฮาก็ได้
ไปเบิ่งมาเลย
ธรรมดาเนี่ยพอเห็ดไว้อยู่นี่เห็ดสั่งน้ำแพ้ตุ้มแพ้มือหรือบ่ยาก
เออคือบ่เบิ่งฉันใส่มาได้
มีตู้เย็นน่ะสิ
ว่าอย่าที่ซื้อมาแล้วบ่เนาะ
ไปแล้วหัวเขาน่ะแล้วว่าซะ
แล้วแต่โตโลดโตโลดครับว่าเฮ็ดก็เฮ็ดรถส่งไปบ่ายสามโมงสี่โมง
นี่หัวเถิกว่าซะเนี่ย หัวเถิกเพิ่นว่า บ่ไอ้แซ่บ่ไอ้อัน
เห็นบ่ตัวเขาโฆษณานะฮะน่ะเด้
อ้ายเบา
เทียนใส่สีรถแล้วมันนั่นอันนั้นนะ
เพิ่นบ่แล้ว
โอ้ยลองขึ้นรถใหม่อันเพิ่นกับแม่ โอ้แอร์เย็นจังเลยติ
ให้เขาเอาหางเสียงอันเดียวกัน
ตายเลย
บ่ได้เห็นหยังหรอกมือก็บ่ได้ล้างบ่เฮ้ยบ่ได้บ่ได้ล้างซ้ำ
เตรียมสินวดขนมจ้าพี่น้อง
ไม่ขอบคุณค่ะยายแต่มันขอบนะ
ดีเว้ยคุณมากยกนักๆไปเลยกระจิบข้อ
คนนะเขาทำ
เอาหมดลูกบ่ดีบ่
เอาจะไล่มีแล้วมีอย่างใส่
ผัวยังบ่มีมดลูกยังบ่ดีพี่น้องเอ้ยจะสิเฮ็ดจังไดมีผัวสิจำได้
มันพวกนี้ก็เชื่อใช่ไหมพ่อเห็นยังก็เชื่อ
ลูกบ่ดีมันบ่ได้อันคือมันบ่ได้ยากมันบ่ได้อัน
เครื่องเลยเครื่องในทางมดลูกบ่ดีเครื่องเด้อมห้านี่
เครื่อง
เขาเคยหอมเจ็บหอยไง
เออเจ็บได้เฮ้ยเวลาผัวนอนน้ำเจ็บได้บ่น้ำขอโทษน้ำเจ็บได้
ว้าวบ่เสียงลูก
นี่ไงพี่น้อง
โอ้ยก็ข้างตุกหัวไม่มดลูกเนาะเอามาเดี๋ยวน้ำมันอีกมีมดลูกนะถ้าไม่มีมดลูกมันก็เด็กลูกแหละ
ฉันไม่มีมดลูกเลยเนี่ยเพิ่งรู้
เอลี่ได้จักลูกเลยเอลี่
จะหาลูก
แน่
มดลูกฉันก็มีเหมือนกันย่า
มีกับคนบ่มีลูกบ่ได้
อุ้ย
เขาเป็นงัวก็สิซื้อไปเลี้ยงไว้เขาก็ฆ่าเลยเจ้านั่น
เขาเด็กบ่เป็น
เป็นน้ำยาบกี้น้ำยาบกี้
บ่แม่นว่าเฮ็ดบ่เป็นเนาะน้ำยาบ่ดี
น้ำยาบกี้
อุ้ยน้ำเชื่อบ่ดีนะ
เดี๋ยวก็ได้ยินนะเพิ่งไว้น้ำเสื้อบดีสิไปลองให้เบิ่งว่า
มาพี่เลย
ใหญ่บ่บ่
เรื่องจะมาใจนะบอก
ยันแต่เจ้าบ่ใจ
ผัวกูไปทางใดล่ะเฮ้ยสิลองบ่แล้วสิให้ลองแล้วว่าน้ำเสื้อจะดีบ่
อุ้ยขอยบ่ได้ลองได้ผัวเจ้า
เอาอีกแล้วเขาว่าให้ลองเบิ่งรู้ป่าวว่า
บ่าวก็ใช่แน่เลย
เนาะเขาว่าให้ลอง
อุ้ยพิษชินให้บ่ได้
ลองก็ลองผู้บ่าวค่ะแน่เนาะ
ผู้บ่าวสิลองป้าอยู่ดอก
สิบ่ปล่อยเพิ่นไปอยู่เด้อเนาะ
พวกเขาบ่อย
เอาเอวลองทั้งที่กับผู้บ่าวหรือว่า
มันแค่มีใบเตยนะข้าวหน้าใบเตยนะยองใส่เคี้ยวงามเลย
นี่
ใบเตยนะ
บ่าวก็เชื่อเลยอย่าง
ว่า
เชียงใหม่ใช่แล้ว
เฮ้ยจะใครอยากได้นะมันใช้ไปแล้วตอนเฮาได้ขันไปเฮาตอนเฮานั่นน่ะใส่น่ะสีเขียวงามได้
เออเคี้ยวงามหอมหอม
ได้ข่าวกล้องไปเว้าแล้วก็เห็นบ่ไอ้เดินนะ
เว้าก็ว่าบ่เป็นเด้อพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆนี่พอได้แต่ถ่าย
ถ่ายอยู่บ่ได้นี่นะ
อ่า
โอ้
เอาถ่ายไปดินะ
ถ่าย
ไปหาละปู
มาสบายดีก่อน
อ่า
สบายดี
มันมาขาดจะห้ามากเลยอะ
นั่งอยู่เด้อเพิ่นมาได้ถ่ายกล้องพี่น้องไอ้เป่าวนม่วนไปเด้อคน
เอาเที่ยวไปได้ถ่ายแล้ว
มันอวยอัตโนมัติมันบ่ได้บ่ได้เป็นเด้
เห็นจะต้นหวยตั้ง
อันนี้นั่น
อวย อวยตามพี่น้อง
แฟนข้าพเจ้าเด้อพี่น้องทั้งหลาย
เออ
ผู้งามๆเสือแดงนี่
เออ
ให้ เอฟ ซี ช่วยแชร์ให้เพิ่นนี่เด้อ
เดี๋ยวที่จะแซ่เลยบ่
เสียใจเสียใจหาผัวใหม่เว้ย
บ่ได้หรอก
คันขาดอ้ายเสือเอื้อยแสดงไปแล้วเจ้าอันบ่มีความสุขได้น้องหลา
อันนี้นางเมียเพิ่นเป็นเจ้าของซ่องเนาะนี่เนาะเพิ่นเฮ็ดพริกเฮ็ดน้ำกระปุ้นพี่น้องเอ้ย
เตรียมทำน้ำข้าวปุ้น น้ำ
เพิ่นอิหยังก็
เป็น
ขนมจีน
เป็นน้องสาวหลาเธอ
น้องน้องสาวหลาข้าพเจ้าเองนี่แหละ
เออข้ามตามมาทำอย่างหน่อยก็ดีกันดี
เขาเอิ้นเอิ้นอิหยังเขาเอิ้นแซะแซะหมกพริกบ่คือว่าหยัง
อันนี้นะ
อ่าแซะเอาในออก
แต่มาพริกเอาในออก
เอาแต่เปลือกเด้อพี่น้องเด้อ
แค่อันในออกแค่เอาแต่อันในเอาแต่แต่เปลือกมันพี่น้องเอ้ยมันจะได้ตำ
แทะเอาในออก
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่
ง่าย
แต่มันสิเฮิงต้มเอามันจังไว้
ได้ที่ได้ถือกล้องนี่ ใส่โทรศัพท์กับบ่เป็นพี่น้องให้ซื้อมาให้นี่ก็ได้แล้ว
ใช่บ่เป็นยังซื้อมาให้ยังเนาะพี่น้อง
อ้าวเพิ่นคิดว่าก็ซื้อมาแล้วเพิ่นสิอาสิเล่นเป็นเพิ่นว่า
อาสลิน
ฮะ
นี่ไข่แกง
เออ
ก็ซื้อให้แล้วนะบ่เป็นก็สิลงทุนนั่น
ใส่เป็นแต่โทรศัพท์ตั้งโตอยู่ดีเทลอยู่
เนาะอันเฮียนเล่นนำ
<laughs> กายเอาไว้
โทรเขาอะ
เมื่อพี่เมื่อมันแกงนักคู่มากเลย
สิหาเล่นอยู่เบิดมื้อนี่แล้วอ่ะ
เมื่อแกง
เน็ตขนมอันนี้เนาะ
คันซื้อ
มันแล้วบ่เขาบ่
เฮ็ดขนมมกอันนี้
เฮ็ดใส่ผ้าขาวใส่บาตรพี่น้องพ่อได้ว่าใส่
มาบอกเขา ให้เขาไป
อันนั้น
บาตร
รับบอก
ก็ขัว ขัว
นะ
ขัว
ไม่ว่า
ใจมะพร้าวเนาะขัวมะพร้าวเฮ็ดใจมัน
ไปแต่งกันต้ม
ข้าวเห็นใจขนมเจ้าเป็นใจมัน
อีนางสิไปไปคิดเขามาเห็นพลิกไปใช้ทางนาง
ของข่อยก็บ่ฮู้
จากเด้อ
ว่าสิให้
ทำใช่
อืมไปแผ่บุญอีกโอ้ย
ไปแพ่บุญมาจากคนแม่นไปแพ่
ยังบ่เบิดงานเด้ช่วงนั้น
อย่ามันมาเบิดเออ
แผ่ได้ได้เพิ่นสิย่างไปบ่ข่อยพี่เพิ่นเคยขับรถ
ในในมันเอาเอาไว้เทลงมองได้บ่หนึ่งฮะ
โดยเอาไว้มันก็ออกไปเทมงได้มงหนึ่งมันก็ออก
แม่นแม่น เพราะว่าจะได้เอาไปปลูกได้อยู่
เออ
เด้อบัดนี้เด้อสิถ่ายแล้วก็สิเอ็นะสิ
อันผู้ว่าว่าจะ
โอเค
ตั้งไว้เด้อบัดนี้เด้อตั้งวางได้
ตั้งไว้โอ้ยโอ้ยว่าตั้งหัวอะไรถ่ายแล้วสิตั้งไว้แล้วบัดนี้
ได้บ่นี่ ก็แทงตัวเองเลยนี่
อยู่กบ
เฮ็ดขนมแล้วแล้วแล้วก็ซิม
สบายดีพี่น้องเฮ็ดขนมแรกก็สิซีมนะบัดนี้ มันแตกพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวใบตองมันบ่แห้งเนาะใบตองบ่กรอบเท่าใด
นี่เด้อพี่น้องเอ้ยซีทั้งหลายขอกินเด้อ
ขอกินหน่อยนะ
หิว
แก้ให้
โอ้ยคือพ่อแท้นี่
ใจละลาย
ซิมซิมให้ซิม
ซีมก่อนซีมก่อนเด้อพี่น้องเด้ออ้าว
ซิมแบบฟ้าว
อ่ะแม่น้องดิ้งป่าอันแก้ให้
ๆเออขอบใจ
แก้อยู่บ่พุ่น
ฮะเอาเลยเอาเลย ยังบ่อยากไก่ของหวานปานใด
อีร้อยสิกินบ่ลูกยังห่อนได้ลูก
โอเคจ้ะพี่น้องคลิปนี้เมียก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อท่านผู้ชมทุกท่าน ไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า ไปแล้วเจ้าสบายดี